อดีตข้าราชการท่านหนึ่งออกมาขายผลไม้อยู่ริมทาง พร้อมกับป้ายติดไว้อย่างชัดเจนว่าเขาประกาศขายไตหนึ่งข้างค่ะ นี่เป็นภาพที่คุณลุงบุญหลงอดีตข้าราชการได้ออกมาตั้งโต๊ะขายผลไม้อยู่ที่บริเวณซอย บางบอนหนึ่งซอยเก้าแขวงคลองบางพรานเขตบางบอนกรุงเทพนะคะ ต้องขออภัยว่าคุณลุงท่านนี้เธอติดป้ายประกาศเขียนว่าขายดวงตาหนึ่งข้าง
อ๋อ
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเธอขายไตไม่ใช่นะคะขายดวงตาหนึ่งข้างที่ขายนี่ไม่ได้เป็นกิมมิคหรือคอนเทนต์สมัยนี้วัยรุ่นบอกทำคอนเทนต์หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าคุณลุงท่านนี้ขายจริงค่ะ
ว่า
หวังจะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปปลดหนี้ปลดสินทีมข่าวโมโน ยี่สิบเก้า ของเราเนี่ยเข้าไปสอบถามคุณลุงท่านนี้ชื่อว่าบุญหลงค่ะก็ถามคุณลุงถึงสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมถึงประกาศขายดวงตาคุณลุงบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยรับราชการอยู่ที่กรุงเทพนะคะอยู่ที่สังกัดสำนักงานเขตคลองสานค่ะก่อนที่จะขอลาออกจากราชการเนื่องจากเป็นหนี้เป็นสินนอกระบบทีนี้สาเหตุที่เป็นหนี้นอกระบบก็เนื่องจากว่าตนกู้เงินมาลงทุนเพื่อค้าขายแต่ปรากฏว่ากิจการไม่ประสบความสำเร็จค่ะคือกู้มาลงทุนแต่ว่า
อืม
ไม่สามารถได้กำไรจากการค้าขายนี้ขาดทุนนะคะพูดง่ายๆเมื่อขาดทุนคุณลุงบุญหลงก็ไปกู้เงินเจ้าใหม่เอามาลงทุนอีก
ครับ อืม
ก็กลับไปเป็นแบบเดิมอีกวนลูปแบบนี้ทำให้คุณลุงบุญหลงนี่เป็นหนี้หลายต่อหลายเจ้าจึงตัดสินใจงั้นมาขายผลไม้ละกันแต่ว่ารายได้จากการขายผลไม้เนี่ยก็ไม่เพียงพอต่อการชดใช้หนี้คุณลุงบุญหลงตัดสินใจเขียนป้ายประกาศเลยค่ะขอขายดวงตาเพื่อหวังนำไปใช้หนี้ใช้สินที่มีโดยคุณลุงบอกว่ามีหนี้เกือบ สี่แสน บาทแล้วหวังจะขายดวงตาขายข้างเดียวค่ะราคาคือ ห้าแสน บาทเพื่อล้างหนี้แล้วคุณลุงบอกคุณลุงเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวมีภรรยาที่ขายของอยู่ด้วยเช่นเดียวกันบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อและเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ได้เป็นการกุเรื่องค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือกู้มา กู้เงินนอกระบบมาลงทุน แล้วผลปรากฏว่า มันผิดพลาดก็คือลงทุนไปมีคำว่าขาดทุนขาดทุนขาดทุน มันก็นี่มันก็พอกไงมากู้มาเสร็จก็กู้มาหลายเจ้าอ่ะตอนนี้คิดว่าเออเหตุผลที่กู้เพราะว่าอ่าบางครั้งคิดว่าเออ โอเคไปได้รอดแล้วนะ ไปได้รอดตอนนี้ก็คิดว่าอ่าไม่รอดอ่ะก็กู้เจ้าใหม่มาพอกู้เจ้าใหม่มาเสริมเสริมทัพเสริมทัพก็คิดว่ารอดอีกผลปรากฏก็คือมันมันพลิกล็อก เนี่ยก็คือเหตุการณ์ก็คือมันพลิกล็อกมันพลาดอ่ะพูดตรงๆว่ามันพลาดดีกว่าแต่เหตุผลที่ขาย จะก็คือต้องการจะเคลียร์หนี้ทั้งหมด เท่านั้นนี่คือเหตุผลสำคัญ
<laughs> คุณผู้ชมคะต้องบอกข้อมูลแบบนี้นะคะว่าอวัยวะทุกส่วนตามร่างกายไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรือที่เราได้ยินข่าวตามต่างประเทศประกาศขายไตเนี่ยทุกอย่างนี่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายในทุกๆประเทศเลยนะคะยกเว้นประเทศเดียวคืออิหร่าน แต่ถ้าอยากจะบริจาคสามารถทำได้แต่เงื่อนไขคือถ้าคุณอยากจะบริจาคตอนที่มีชีวิตอยู่ญาติเนี่ยสามารถให้กับญาติด้วยกันได้หรือคู่ที่จดทะเบียนสมรสก็สามารถให้ไตกันได้แต่ถ้าเป็นตอนที่สมองตายแล้วคนที่สมองตายทางการแพทย์เนี่ยเขาจะถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตแล้วนะคะถึงกระนั้นก็ต้องได้รับความยินยอมจากญาติรวมไปถึงตัวผู้บริจาคเองด้วยค่ะไม่ใช่นึกอยากจะทำอยากจะเขียนป้ายประกาศแบบนี้ก็ทำได้ผิดกฎหมายค่ะ
อื ม โอ้นะฮะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเลยนะครับเป็นหนี้ถึงสี่แสน
ค่ะ
นะครับพยายามจะช่วยเหลือในการเอามาลงทุนแต่ว่าค้าขายก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะฮะ